โอเคครับวันนี้ผมก็จะไปแจกแบบสคริปต์ Arise Crossover นะครับแบบชองจินอูนะครับผมประมาณนี้เนาะแล้วก็วางสคริปต์ได้เลยนะครับผมประมาณนี้ แล้วก็รอสคริปต์มันขึ้นมาสักครู่นะครับหลังจากที่สคริปต์ขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นการเลือกเมืองที่จะฟาร์มนะครับผมอันนี้ถ้าเมืองนี้จะเป็นเมืองแรกมันจะเรียงตามระดับเลยนะครับผมจะเอาเป็นอันสุดท้ายเลยนะครับเมืองดราก้อนบอลนะครับผมก็จะตีผู้เฒ่าเต่าแล้วก็พิโกโลนะครับสองตัวนี้นะผมจะใช้ในการฟาร์มเงินนะเพราะว่า damage ผมไม่ถึงตัวอื่นนะครับ แล้วก็จะเลือกเป็น destroy นะครับ เลือกเป็นให้มันรีเป็นเพชรนะครับ ประมาณนี้ผมไม่เอาตัวนะเพราะว่าตัวมีเยอะละ แล้วก็เปิด auto farm ได้เลยนะ เปิด สอง ตัวนี้ขึ้นมานะครับ มันจะ lag นิดนึงนะสำหรับการใช้ครั้งแรกในโทรศัพท์นะครับ แล้วรอสักครู่มันก็จะหาย lag เองนะครับ นี่ประมาณนี้ เห็นไหมมันก็กลับมาลื่นละ โอเค มันก็ฟาร์มให้ประมาณนี้เลย ผมอันนี้ผมทิ้งไว้ข้ามคืนให้มันฟาร์มเลยนะครับ ส่วนฟังก์ชันต่อไปเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับ ก็ปิดไว้ก่อนนะ ต่อไปก็จะเป็นการพวกลงดันนะครับ ตรงนี้นะ นี่นี่นี่ก็สามารถเลือกได้นะว่าจะเอาดันอะไรนะ เราต้องเลือกก่อนนะ ถ้าไม่เลือกมันจะเปิดไม่ได้นะ ผมจะเอาเป็น rank A S S S นะครับ rank อื่นผมจะเมินนะครับผม โอเค เราก็เลือกเป็นเมืองนะครับ สามารถติ๊กได้ทุกเมืองนะครับ แต่ผมจะติ๊กแค่เมืองเดียวนะ เป็นเมืองแรกนะ ถ้าเปิดไปปุ๊บมันจะสุ่มๆหาแบบนี้นะครับ ถ้ามันเจอแล้วบางทีมันอาจจะวาร์ปให้ไปเลยนะครับ หรือมันจะมีกดให้สตาร์ทนะครับ ก็กดไปนะครับผมประมาณนี้ แต่อันนี้มันไม่เจออะไร มันก็จะยืนนิ่งแบบเกาะสุดท้ายประมาณนี้เนาะ มันจะหาไม่เจอดันก็คือมันไม่มีดันเกิดนะครับ ประมาณนี้ ส่วนต่อมานะครับจะเป็นการ auto farm ดันนะ ถ้ามันดันแล้วแล้วก็เปิดไว้ได้เลย ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น auto ร้อยชั้นนะครับ นี่เลือกได้นะ แต่ผมมันไม่เกิดนะครับ ก็ไปลองใช้ดูนะตัวนี้เป็นเกาะมดนะ มันก็ยังไม่ขึ้นเหมือนกันนะครับ ผมแบบเวลานี้มันไม่ยังไม่ขึ้นนะ ประมาณนี้ โอเค ต่อไปก็จะเป็นพวก auto click นะครับ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็จะเป็นแบบตรงนี้เนี่ยมันก็จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ แล้วก็มีพวก up rank นะครับ ตรงนี้ แล้วก็หาสัตว์ขี่นะครับ ก็ไม่ได้ไม่จำเป็นนะไม่ต้องหาก็ได้นะอันนี้ก็จะเป็น dash ไม่จำกัดนะครับ dash ไม่มี cooldown ประมาณนี้ ส่วนนี้ก็เป็นว่าไปเมืองแล้วก็ต่างๆประมาณนี้เลยนะครับ โอเค แล้วก็จะไปฟาร์มแบบเดิมนะ ผมก็จะเปิดทิ้งไว้ข้ามคืนนะ ปกตินะ ถ้าผมใช้มันก็ใช้แค่ประมาณนี้แหละ มันก็ชิลแล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย